สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนสามส่วนเรียวตัวที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีแดงนะคะ เป็นลูกไม้ดอกลอยค่ะ เป็นลูกไม้เป็นผ้าลูกไม้ลีนินนะคะ ซับในก็จะเป็นลีนินด้วยนะคะ เวลาเราใส่มันร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ซับในลีนินมันจะทำให้เราซับเหงื่อตัวเรานะคะทำให้เราเนี่ย มีผ้าซับตัวเราตลอดเวลานะคะ บางทีผ้าตัวไหนที่ว่ามันไม่ซับเหงื่อนะคะ เช่นเราเหงื่อออกอย่างเงี้ยค่ะ ผ้ามันไม่ซับเหงื่อเนี่ยมันก็ปล่อยให้เหงื่อเราไหล พอเหงื่อเราไหลเอามาผสมกับตัวเราเนี่ยมันทำยิ่งให้เรามีกลิ่นตัวนะคะ เวลาเราใส่แล้วมันจะไม่สบายตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นตัวตัวเราเหนียวด้วยนะคะ แต่ถ้าเราซื้อผ้าดีๆนะคะ ซับในลีนินแล้วก็ซับในดีๆ แบบนี้นะคะ หรือผ้าดีๆนะคะ เวลาเราใส่เนี่ยมันจะซับตัวเราตลอดเวลานะคะ คือเหงื่อออกปุ๊บซับเหงื่อออกปุ๊บซับนะคะ แล้วก็เสื้อมันก็ระบายลมได้ดีนะคะ เวลาโดนลมโดนอะไรนิดหน่อยก็แห้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราสบายตัวแล้วก็ใส่สวยนะคะ แล้วเวลาเสื้อผ้าใส่สวยๆใส่ดีๆนะคะ เราก็ใส่อยู่งั้นค่ะไม่มีเบื่อนะคะ ตัวที่แม่ค้าใส่เรียกว่าคอกลมค่ะ แขนสามส่วนลูกไม้ดอกลอยนะคะ เป็นลูกไม้ลีนินอย่างดีนะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 ค่ะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคาตัวละ 1,500 บาทนะคะผ้าถุงเป็นผ้าไหมแพรวานะคะ ผืนละ 490 บาทแบบนี้นะคะ เวลาจัดเข้าชุดก็ชุดละ 1,900 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ดอกลอยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นดอกลอยนะคะ เป็นดอกแล้วก็เอามาตัดแล้วก็เอามาปะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกลอยนะคะ นี่นะคะ เป็นดอกลอยทั้งตัว แล้วคอก็จะเป็นแบบว่าคอพับแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะคอแบบนี้แล้วก็พับลงอย่างนี้นะคะ นี่สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีแดงนะคะ เป็นแดงแบบ เวลาเราใส่คือของจริงอ่ะมันจะเป็นออกแดงแบบแดงเลือดนกอะค่ะ มันไม่ได้แดงแป๊ดมากนะคะ แต่ว่าเวลาเราอยู่ในกล้องอะค่ะ คือบางทีแสงมันกระทบนะคะ กล้องมันกระทบแสงด้วยนะคะทำให้สีมันออกสด แต่ว่าเวลาที่ออกไปใส่เอาไปใส่แล้วนะคะ สีมันจะออกแดงเลือดนกนะคะ ไม่ใช่แดงเลือดหมูแดงเลือดหมูจะเข้มหน่อย แดงเลือดนกมันก็จะ สดกว่าแดงเลือดหมูนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่แดงแป๊ดนะคะ ถ้าแดงแป๊ดหนูแม่ค้าก็จะบอกว่าแดงแป๊ดนะ เพราะเวลาลูกค้าซื้อไปอะค่ะ ของในกล้องอะกับของจริงอะมันอาจจะเพี้ยนกันนิดนึงค่ะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าจะแจ้งลูกค้าว่าอันนี้เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ เป็นคอกลมค่ะ แขนสามส่วนนะคะ เป็นลูกไม้ดอกลอยค่ะ ตัวนี้เป็นซับในลีนินนะคะ ซับในลีนิน แล้วก็คอก็จะเป็นแบบพับลักษณะแบบนี้นะคะ เสื้อนะคะมีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 ราคาตัวละ 1,500 บาทผ้าถุง 490 บาท จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ 1,900 บาทสวยๆไปเลยนะคะ เวลาเรายังไม่มีงานนะคะ ตอนนี้คือเรายังไม่มีงานจะมีงานอีกทีก็คือเดี๋ยวจะเข้าพรรษานะคะ จะเข้าพรรษาก็ต้องใช้ผ้าเยอะนะคะแห่เทียนบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างทำบุญบ้างอะไรบ้างนะคะ หรือว่าไปไหนมาไหนบ้างหรืองานบวชงานอะไรบ้างนะคะ ก็จะใช้งานเยอะนะคะ ซื้อไว้ก่อนนะคะ เวลาเราจะใช้งานอ่ะ ก็คือมีใส่ได้เลยไม่ใช่ว่าไม่ซื้อเลยนะคะเดี๋ยวใกล้วันใกล้วันใกล้วันแล้วจะมาซื้อบางทีมันมีนะคะแต่ว่ามันมีสีมีอะไรแต่ว่ามันไม่มีไซส์เรานะคะมีตังค์อะซื้อไม่ได้พี่จ๋าเวลาพี่มีตังค์อะหรือพอที่จะซื้อได้ก็ซื้อเลยนะคะเวลาพี่จะใส่พี่ก็ได้หยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่มันสะดวกผู้หญิงเราบางทีเวลาเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมพร้อมไม่หมดแล้วแต่เสื้อผ้าเราไม่มีสวยๆเนี่ยมันเสียอารมณ์นะคะเสียเฟลนะคะเราอยากได้เราอยากสวยไงคือมันก็จริงอยู่ไม่สวยที่สุดไม่สวยเป็นนางฟ้านางสวรรค์อะไรหรอกค่ะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องสวยต้องดูดีนะคะแขกไปไทยมาลูกหลานมาลูกหลานไปแขกไปไทยมาคือเห็นเราก็คือต้องสวยแล้วก็ดูดีนะคะสวยแล้วก็ดูดีในแบบของเรานะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้งานก็คือพี่ก็ซื้อไว้ก่อนนะคะถึงเวลาพี่จะใส่พี่ก็ใส่ได้เลยนะคะจะบอกว่าโอ้ยตอนนี้เสื้อตัวพันกว่าบาทพี่ไม่มีตังค์ซื้อหรอกพี่คะมันไม่มีตังค์อะมันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนต่างมีตังค์แต่ว่าตังค์ของเราจะใช้อะไรเท่านั้นเองนะคะเวลาบางคนก็มีตังค์มีความสุขมีตังค์ให้คนอื่นไปแต่ตัวเองอดไว้ไม่ใช้ไม่จ่ายนะคะเวลาคนอื่นอยากได้ให้เขาไปทีเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ซื้อเสื้อตัวเองตัวละพันกว่าบาทเสียดายเงินนะคะเพราะนั้นอย่านะคะเรามีความสุขอะไรเราก็ใช้ไปเรามีความสุขอะไรเราก็ซื้อไปไม่ใช่ว่าเราซื้อทั้งหมดหมดเนื้อหมดตัวที่เรามีซื้อทั้งหมดไม่ใช่นะคะเราก็แบ่งอยู่แล้วนะคะว่าอันนี้คือแบ่งความสวยของเราอันนี้แบ่งให้ความสุขตัวเองอันนี้แบ่งทำบุญอันนี้แบ่งให้ใครให้ใครคือเราต้องแบ่งอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างให้คนที่เรารักนะคะรักเขาอะเรารักเขาเราให้เขาอยู่แล้วนะคะเราให้ทุกคนที่เรารักอยู่แล้วแต่ว่าเราอย่าลืมว่ารักตัวเองด้วยนะคะดูแลตัวเองด้วยเวลาตัวเองจะไปไหนมาไหนมาจะได้มีเสื้อสวยๆใส่ทีก็เสียดายเสียดายแต่พอเวลาตัวเองจะไปทีก็ไม่รู้จะใส่อะไรไม่รู้จะใส่อะไรสุดท้ายก็คือใส่ไม่สวยไปเวลาคนอื่นเขามองเรามาเขาโอ้ยไอ้คนนั้นไม่มีตังค์กว่าเราดูซิแต่งตัวสวยกว่าเราอีกนะคะ ก็เพราะเขาหาความสุขให้ตัวเองไงคะเพราะถือว่าฉันก็ทุกข์พอแรงที่ฉันไม่มีตังค์พอแล้วพอแรงแล้วนะคะแต่ว่าฉันก็ขอมีเสื้อสวยๆใส่เถอะขอเวลาฉันแต่งตัวสวยๆฉันขอมีความสุขแค่นี้นะคะคนเรามีความสุขของตัวเองแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่เราบอกนะคะวันเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆบางทีเราอายุมากขึ้นเราจะแต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวมันก็แต่งตัวไม่ได้แล้วเพราะสังขารเราไม่ให้แล้วใช่ไหมคะณวันที่เรายังแต่งตัวได้อยู่นะคะก็ซื้อไปค่ะซื้อไปนะคะมันไม่ได้ซื้อเยอะมันไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้โดนคนอื่นเขาโกงแน่ๆล่ะใช่ไหมล่ะว่าเราซื้อเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยเราใส่ของเราเนี่ยเราสวยแน่ๆนะคะก็คือเราซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ซื้อเสื้อผ้าดีๆสวยๆนะยอมนะคะตัวละพันกว่าบาทก็ช่างมันนะคะแต่เราซื้อแล้วเราใส่นะคะเราไม่ได้ซื้อแบบเราไม่ได้หมดไปด้วยอะไรโดยใช่เหตุลักษณะแบบนั้นนะคะในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราซื้อก็ซื้อเลยนะคะไม่ต้องกังวลว่าโอ้เดี๋ยวฉันไม่มีเงินนะคะเราก็แบ่งส่วนอยู่แล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันขอบคุณมากๆทุกๆคลิปที่ให้หัวใจ แล้วก็คอมเมนต์มาขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พวกพี่ๆสวยๆรวยๆรวยๆนะคะ รวยแล้วก็รวยอีกเหมือนกันทุกครั้งนะคะ ที่ให้พรมาในคอมเมนต์นะคะ บอกว่าสวยๆสวยๆสวยๆขอบคุณมากเลยค่ะ หนูนอกจากว่าตัวหนูเองอะอยากให้พี่ๆสวยแล้วลองนะคะ ยอมทำทุกอย่างเลยนะคะ ยอมลองยอมอะไรให้พวกพี่ๆดูนะคะ ว่าเนี่ยเสื้อของเรามันสวยจริงๆนะ พี่ใส่แล้วก็จะสวยจริงๆ สวยแบบที่หนูใส่เนี่ยทรงแบบนี้ใส่แบบนี้ใส่ให้ดูนะคะเวลาใส่ให้ดูไม่ใช่ดูว่าแม่ค้าสวยนะใส่ให้ดูว่าเสื้อมันทรงสวย ผ้ามันสวยนะคะ ผ้ามันดีผ้ามันสวยผ้ามัน detail เป็นลักษณะแบบไหนแบบไหนเนี่ยหนูให้พี่ดูนะคะ เวลาพี่ชอบเนี่ยพี่ค่อยสั่งนะคะ ชอบแล้วพี่ค่อยซื้อนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้เงินพี่มาแล้วพี่แบบว่าให้พี่มีความสุขด้วยหนูก็มีความสุขด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ